รีวิว myFirst ทั้ง สี่ รุ่น พร้อมสรุปไฮไลท์ในคลิปเดียวเริ่มกันเลย ตัวแรก myFirst Camera สอง เหมาะสำหรับสายกิจกรรม เป็นได้ทั้งกล้องถ่ายภาพ แปด ล้านพิกเซล และวิดีโอระดับ Full HD มีเคสกันน้ำและกันกระแทกใช้งานใต้น้ำสูงสุดถึง สาม เมตร ในระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที รองรับการหัก ผลิตจากโพลิเมอร์เสริมความแข็งแรงสูง แบตเตอรี่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนาน เรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักเบาเพียง หกสิบเจ็ด กรัม กล้องรองรับการ์ด microSD สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ ตัวที่ สอง myFirst Camera สาม สำหรับถ่ายรูปเพื่อเก็บเป็นความทรงจำ ตัวกล้อง สิบหก ล้านพิกเซล ถ่ายภาพและวิดีโอแบบ HD ที่ยอดเยี่ยม เลนส์มาโครใหม่ เหมาะสำหรับการถ่ายภาพ close up ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์สามารถมองเห็นสิ่งเล็กๆได้อย่างใกล้ชิด เลนส์เซลฟี่เด็กๆก็สามารถถ่ายได้อย่างง่ายดาย มาพร้อมกระเป๋ากันกระแทกที่ทำจากโพลิเมอร์ทนทานต่อการตกหล่น แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพัน มิลลิแอมป์รองรับการ์ด microSD สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ มาถึงตัวที่ สาม myFirst Camera Insta ทู ถ่ายปุ๊บ ปริ้นปั๊บ กล้องถ่ายภาพดิจิตอลสำหรับเด็ก ปริ้นรูปได้จากตัวกล้องทันทีภายใน สิบ วินาที ถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ตัวกล้องมีทั้งหมด สอง เลน เลนส์หลังสำหรับถ่ายเซลฟี่ ความคมชัดระดับ Full HD ความละเอียดกล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล น้ำหนักเบา ทนทาน ใช้งานได้ยาวนานถึง ห้า ชั่วโมง ปริ้นได้ไม่อั้นไม่ต้องเติมหมึก สามารถปริ้นได้สูงสุดถึง หกสิบ แผ่น ตัวที่ สี่ myFirst Phone อาร์ วัน เอส นาฬิกาสำหรับเด็ก แอปพลิเคชันควบคุมการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟน ระบบป้องกันไม่ให้ข้อความที่ไม่ได้รับอนุญาต มี จี พี เอส ระบุตำแหน่ง ฟังก์ชันการวัดอัตราเต้นของหัวใจขณะทำกิจกรรม มีระบบแจ้งเตือน มีปุ่มกดขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน วัดก้าวเดินในแต่ละวัน สามารถโทรศัพท์วิดีโอคอลได้ กล้องความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เป็นเครื่องเล่นเพลงในตัวพร้อมความจุ แปด กิกะไบต์ หน้าปัดนาฬิกาเป็นแบบภาพเคลื่อนไหว สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของตัวเอง รองรับทั้งระบบ iOS และ Android สามารถช็อปได้แล้ววันนี้ที่สยามแซนด์บล็อก สยามพารากอนชั้น สี่ นะคะ